สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับครูแป้งคุณครูจิราพรกำยานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมาในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน โรงเรียนและชุมชนสำหรับวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนค่ะ แล้วนักเรียนคะถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนจบในหัวข้อนี้นะคะ จะสามารถมีความรู้นะคะ เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานส สองจุดสอง เข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบัน ยึดมั่นศรัทธา และธำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ส่วนตัวชี้วัดนะคะ นั่นก็คือ ส สองจุดสอง ป สามทับสาม ค่ะ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชนที่เป็นผลจากการตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มนั่นเองค่ะ ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน สี่ ข้อนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะ อธิบายเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน ที่มีผลให้ชุมชนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง สอง ค่ะ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่เป็นผลมาจากการตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มค่ะ สาม ค่ะ วิเคราะห์ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชุมชน และ สี่ นะคะ เห็นความสำคัญของการร่วมมือกันของสมาชิกในชุมชน เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชุมชนนั่นเองค่ะ และหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะ ซึ่งมีหัวข้อย่อยนั่นก็คือการตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนั่นเองค่ะ แต่นักเรียนคะ ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ โดยกิจกรรมนั้นก็คือ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ โดยมีภาพจากชุมชนในอดีตและชุมชนในปัจจุบันนะคะ และคุณครูอยากถามว่านักเรียนคิดว่าบุคคลใดน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนจากภาพนี้คะ อ่ะงั้นเดี๋ยวครูให้สัญญาณตอบพร้อมกันดังๆเลยนะคะหนึ่ง สอง สามตอบค่ะ โอ้โห ใช่แล้วนะคะถูกต้องเลยนะคะจากภาพที่เราเห็นนะคะแน่นอนนะคะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนก็ต้องเป็นสมาชิกในชุมชนนั้นๆถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนในอดีตหรือชุมชนในปัจจุบันถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมาจากบุคคลนะคะที่อยู่ในชุมชนนั้นถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะทีนี้นักเรียนค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะไปเตรียมกระดาษเลยปากกาดินสอเตรียมจดนะคะเกี่ยวกับข้อความสำคัญจากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูนะคะและอยากฝากให้นักเรียนตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะบอกเลยมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงในชุมชน การตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชน สมาชิกในชุมชนประกอบด้วย ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการในชุมชน และสมาชิกที่อาศัยอยู่ในชุมชน การเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่มีผลมาจากการตัดสินใจของสมาชิกทุกคนในชุมชน มีหลายประการ เช่น การเปลี่ยนหัวหน้าชุมชน การเลือกผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด การเปลี่ยนแนวทางในการบริหารชุมชน เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยในปัจจุบัน
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆคะหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะอ่ะสนุกไหมคะคลิปวิดีโอนี้ อ่ะแล้วได้จดบันทึกกันไว้ไหมคะ โอเค คุณครูบอกก่อนดูคลิปแล้วใช่ไหมว่าใครตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วจดบันทึกครูบอกว่าจะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันใช่ไหม ทีนี้นักเรียนคะคุณครูมีกิจกรรมโดยคำถามในกิจกรรมมีดังต่อไปนี้ค่ะกิจกรรมคำถามชวนคิดค่ะคำถามมีอยู่ว่าบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนมีใครบ้างและบุคคลดังกล่าวมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะฟังโจทย์แล้วตอบได้เลยใช่ไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวครูแป้งให้สัญญาณแล้วตอบพร้อมกันดังๆนะคะหนึ่ง สอง สามตอบเลยค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะโอ้โหคำตอบที่นักเรียนตอบมาทุกคนถูกต้องหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลและกลุ่มนะคะที่นักเรียนตอบมาเนี่ยล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้คุณครูจะเอาคำตอบของนักเรียนนะคะมาแยกออกเป็นหมวดหมู่ให้ฟังกันอีกรอบค่ะอ่ะมาดูคำตอบแรกกันเลยการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะก็คือการตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนแล้วบุคคลทั้งหมดนี้นะคะที่เรียนตอบมานั่นก็คือบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้แก่ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน คณะกรรมการในชุมชนและสมาชิกในชุมชนใช่ไหมคะอ่ะแล้วจากภาพนะคะก็คือเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะว่าจากภาพเนี่ยเหมือนกับเป็นภาพในอดีตใช่ไหมคะแล้วเด็กๆลองสังเกตสิว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนนี้คะ อ่าใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือจากชุมชนในอดีตเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงคือมีการนำเอาจุดเด่นหรือเอกลักษณ์ที่เป็นชุมชนในอดีตเนี่ยมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆของครูแป้งโอ้โหแค่เห็นจากภาพนิดเดียวสังเกตแล้วตอบได้ขนาดนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ อ่ะเรามาดูนะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนอย่างไรบ้างนะคะนั่นก็คือท่านเนี่ยมีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านนะคะให้ความช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านและก็พัฒนาหมู่บ้านให้มีความเจริญสังเกตจากภาพชุมชนในอดีตที่เขานำมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ โอเคอ่ะดูบุคคลต่อไปค่ะกำนันค่ะกำนันนะคะมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ตำบลนั่นเองค่ะบุคคลต่อมานะคะนั่นก็คือ คณะกรรมการในชุมชนค่ะท่านมีบทบาทหน้าที่นะคะก็คือช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านนะคะและสมาชิกในชุมชนนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะส่วนหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนคือพวกเราเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกในชุมชนใช่ไหมคะหน้าที่ก็คือเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนและช่วยพัฒนาชุมชนนั่นเองนะคะ คำตอบที่ตอบมาโอ้โหบุคคลทั้งหมดถูกต้องหมดเลยนะคะแล้วครูก็มาขยายหน้าที่ให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกในชุมชนนะคะอย่าลืมว่าต้องเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนั้นด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะคุณครูจะมาสรุปผลจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชุมชนนะคะคือการเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่เป็นผลมาจากการตัดสินใจของบุคคลในชุมชนมีผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งค่ะเกิดความรักและความสามัคคีในชุมชนค่ะสองค่ะมีการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะสามค่ะความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นนะคะและสี่นะคะชุมชนเกิดการพัฒนามีความเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนคะการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกในชุมชนนะคะโดยการเลือกตัวแทนนะคะเพื่อเข้ามาพัฒนาชุมชนให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นนะคะสมาชิกทุกคนจึงควรเลือกตัวแทนที่มีความรู้ความสามารถมีความเสียสละและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเข้ามาทำหน้าที่แทนสมาชิกในชุมชนนั่นเองนะคะยกตัวอย่างจากภาพนะคะนั่นก็คือเป็นภาพการประชุมของคนในชุมชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชุมชนนั่นเองนั่นก็คือเห็นผู้ชายที่ยืนชี้มืออยู่ใช่ไหมคะ อ่ะนั่นแหละคือบุคคลที่เราเลือกมาเป็นผู้นำของชุมชนที่ช่วยในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาชุมชนของเราถือว่าเขาต้องเป็นคนที่มีความรู้และความสามารถและมีความเสียสละทำประโยชน์เพื่อชุมชนของเรานั่นเองนะคะทั้งหมดนี้นะคะถือเป็นเนื้อหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะทีนี้นักเรียนค่ะคุณครูบอกแล้วใช่ไหมก่อนต้นคลิปนะคะว่าให้ตั้งใจดูคลิปวิดีโอและคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะไม่ใช่กิจกรรมเพียงแค่คำถามชวนคิดที่ผ่านมานะคะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะคือกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าร่วมด้วยช่วยคิดเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูอยากให้ทุกคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันคิดโดยตอบคำถามในกิจกรรมนะคะอ่ะเรียนสังเกตจากภาพนะคะแล้วคุณครูมีโจทย์ โจทย์ถามว่าการเปลี่ยนแปลงในภาพเป็นในทิศทางใด บุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในภาพคือใคร การเปลี่ยนแปลงในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเรามาร่วมด้วยช่วยคิดเลยค่ะให้เด็กสังเกตภาพเลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูแป้งให้สัญญาณแล้วตอบคำถามข้อที่หนึ่งพร้อมกันนะคะการเปลี่ยนแปลงในภาพเป็นในทิศทางใดหนึ่ง สอง สามตอบค่ะ โอเค ก็คือการเปลี่ยนแปลงจากภาพเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันไม่ดี เพราะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆคะ สังเกตไหมคะว่าเห็นอะไรในแม่น้ำลำคลองคะ อ่า เห็นขยะ ก็คนในชุมชนเนี่ยมีการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง ถือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีเลยนะคะ แล้วคำถามข้อที่สองนะคะ บุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในภาพ เด็กๆคิดว่าคือใคร เดี๋ยวครูให้สัญญาณตอบพร้อมกันดังๆ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ก็ต้องเป็นสมาชิกในชุมชนใช่ไหมคะ ที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงจากภาพนี้นะคะ แล้วคำถามต่อมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร ตอบพร้อมกันดังๆ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ สมาชิกในชุมชนเนี่ยไม่ช่วยกัน แล้วทุกคนเนี่ยทุกหลังคาเรือนทิ้งขยะลงแม่น้ำทุกคนเลย แล้วในชุมชนเราไม่ได้อยู่เพียงครัวเรือนเดียวใช่ไหมคะ อยู่กันหลายครัวเรือน แล้วคิดดูว่าหลายๆครัวเรือนนั้นทิ้งขยะลงไปทุกวันทุกวันแน่นอนว่าต้องทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเน่าเสียแน่เลยโอเคค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดี อย่าหาทำนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดคำถามข้อต่อไปค่ะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ แล้วตอบคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูถามเลยได้ไหม โอเค คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงในภาพเป็นไปในทิศทางใด คำตอบนั่นก็คือ ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เขาทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ การสร้างฝายชะลอน้ำใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะอะ แล้วบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในภาพเด็กๆคิดว่าคือใครคะ โอ้โห ครูยังไม่รับให้สัญญาเลยนะคะ เนี่ยตอบมาแล้ว เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือจากภาพนะคะ เห็นทั้งเป็นทั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือแม้แต่สมาชิกในชุมชน แล้วเห็นเด็กเสื้อสีน้ำเงินนั้นไหมคะ นั่นก็ถือว่าเป็นใครคะ อ่า มีสถานะเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกในชุมชน แล้วเขาก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชุมชนของเขาไปในทางที่ดีขึ้น แม้แต่นักเรียนเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในชุมชน ก็ควรที่จะนำภาพนี้นะคะ ไปเป็นแบบอย่างด้วยนะคะ และคำถามข้อสุดท้ายค่ะ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร คำตอบนั่นก็คือ เก่งมากเลยค่ะ ก็ทำให้ชุมชนนะคะ มีน้ำไว้ใช้ตลอดปี ลดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันด้วยจากการทำฝายชะลอน้ำหรือฝายกั้นน้ำนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆของครูแป้งนี่สุดยอดตอบถูกทุกข้อเลยนะคะ ทีนี้ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมชวนปฏิบัติค่ะนักเรียนค่ะ โดยโจทย์นะคะในกิจกรรมชวนปฏิบัตินะคะ คุณครูนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยคิดและทำกิจกรรมที่จะทำให้ชุมชนของตนเองนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หนึ่งกิจกรรม เช่น กิจกรรมทำความสะอาดชุมชน กิจกรรมปลูกป่าในชุมชน จากนั้นนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยบันทึกภาพหรือบันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แล้วนำไปเสนอต่อเพื่อนๆในชั้นเรียนนะคะ เด็กๆคิดว่าทำได้ไหมคะ ทำได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูแอบกระซิบนิดนึงก็ได้ แค่เก็บขยะในแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็ช่วยให้อะไรแล้วคะ อ๋อช่วยให้แม่น้ำลำคลองไม่เน่าเสียนะคะ เก่งมากเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมของตัวเองแล้วถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนค่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ จากการดูคลิปวิดีโอและครูแป้งช่วยสรุปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถสรุปเป็นความคิดรวบยอดได้นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะ เป็นผลมาจากการตัดสินใจของสมาชิกที่อาศัยอยู่ในชุมชน ถ้าเกิดว่าสมาชิกทุกคนในชุมชนนะคะ มีความสามัคคีกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ก็จะทำให้ชุมชนที่เราอยู่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆเป็นอีกหนึ่งคนในสมาชิกในชุมชน เราก็ควรที่จะมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราด้วยนะคะ นักเรียนค่ะ ทีนี้ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายค่ะ เป็นแบบพัฒนาทักษะนะคะ ในการทำข้อสอบปรนัยนะคะ เพื่อวัดประเมินผลว่านักเรียนที่เรียนไปทั้งหมดแล้วเนี่ย ประเมินผลว่านักเรียนมีความรู้ตรงตามตัวชี้วัดหรือไม่ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะทำข้อสอบ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำถามนะคะมีอยู่ว่าบุคคลใดไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนค่ะ หนึ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สอง หัวหน้าชั้นเรียน สาม ผู้ใหญ่บ้าน สี่ กำนัน เด็กๆคิดว่าข้อนี้คำตอบคือ ถูกต้องแล้วเลยค่ะก็คือข้อที่สองนะคะนั่นก็คือหัวหน้าชั้นเรียนเพราะอะไรเพราะหัวหน้าชั้นเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่อการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนไม่ใช่ชุมชนนะคะ มาดูข้อต่อมากันค่ะโจทย์ถามว่าการเปลี่ยนแปลงในข้อใดก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมในชุมชนมากที่สุดคะช้อยค่ะ หนึ่ง การร่วมกันปลูกป่าไม้ในชุมชน สอง การสร้างห้างสรรพสินค้าในชุมชน สาม การสร้างโรงงานอุตสาหกรรมในชุมชน สี่ การส่งเสริมให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางการค้าขายเด็กๆคิดว่าข้อนี้คำตอบคือข้อ สุดยอดค่ะถูกต้องแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะคะการร่วมกันปลูกป่าไม้ในชุมชนนะคะเพราะจะทำให้ชุมชนนะคะเกิดความร่มรื่นมีสภาพแวดล้อมที่ดีนั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะคำถามข้อต่อมาค่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวเชียวอย่าหยุดพักค่ะความรู้ต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆคำถามถามว่าการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันตัดสินใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนก่อให้เกิดผลอย่างไร ช้อยค่ะ หนึ่ง ลดปัญหาความขัดแย้ง สอง ไม่สามารถหาข้อยุติได้ สาม เกิดการได้เปรียบและเสียเปรียบ สี่ เกิดการยอมรับการตัดสินใจร่วมกันคำตอบข้อนี้คือ ถูกต้องแล้วค่ะคำตอบคือข้อที่สี่นะคะเกิดการยอมรับการตัดสินใจร่วมกันนะคะเพราะการร่วมกันตัดสินใจเกี่ยวกับกิจกรรมในชุมชนนะคะจะช่วยลดปัญหาความขัดแย้งหาข้อยุติร่วมกันได้และทำให้เกิดการยอมรับในชุมชนนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างเด็กๆคะที่เรียนจบไปทั้งหมดนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าบุคคลและกลุ่มคนทั้งหมดที่ได้เรียนไปนะคะถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะทีนี้เราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในชุมชนนะคะเด็กๆอย่าลืมงานที่คุณครูชวนปฏิบัตินะคะว่าให้ไปทำกิจกรรมที่พัฒนาชุมชนที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากภาพจำได้ไหมคะเด็กเสื้อสีน้ำเงินนั้นเขาทำอะไรคะ อ๋อช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกเทศบาลใช่ไหมคะทำฝายชะลอน้ำเด็กๆก็เช่นเดียวกันนะคะเพียงแค่กำลังเล็กๆของเราแต่สามัคคีกันกับสมาชิกในชุมชนนะคะเพียงเท่านี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชุมชนของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่เรื่องถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ